อุ้ย ปอกกระฮ้อน นะครับพี่น้องครับ ค่อยๆ เนี่ย สิเป็นแกงคั่วพี่น้องครับ แกงคั่วไก่ ไก่บ้าน ไก่บ้านพี่น้องมาฝากกันละ <coughs> ออกกลิ่นหอมเลยพี่น้องครับ นะฮะ กลิ่นหอมแล้วนะฮะ นี่ครับ ผมมักใส่พี่น้องครับ ใบมะกรูดนี่นะครับ ใบมะกรูดพี่น้องครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ พี่น้องครับ นี่ฮะ ใส่ใบมะกรูดลงไป นี่ใบมะกรูดหอมๆ พี่น้องครับ ส่งกลิ่นหอม ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ เหมือนละ <laughs> เฮ้ย ว่าสิบ่ฮ้องเพลงก็ฮ้อง คนมันมีอันอารมณ์สุนทรีนะครับ พี่น้องครับ ในหยังเพิ่นว่าในหัวใจนะครับ มีดนตรีในหัวใจ ใส่ลงไปเลยครับพี่น้องครับ บ่ต้องไป ใบมะกรูดนะครับ บางคนก็ว่าขิว แต่ว่ากินใบมะกรูดแล้วกินใส่ใบมะกรูดหลายพี่น้องครับ มันบ่เป็นหวัดท้องบ่อืดนะพี่น้องนะ นะครับ ฉีกลงไปครับ ฉีกลงไปนะฮะ อันนี้เป็นนะ ค่อยๆ ผัดพี่น้องครับ ค่อยๆ ผัด เห็นปะ การชิมการหยังพี่น้องครับ บ้านนอกบ้านนาผมก็เป็นคนที่บ่มีพิถีพิถันคือผู้อื่นเขา บ่มีซ้อนกลางซ้อนหยัง ก็ขออภัยเด้อนะครับ สำหรับบ่ว่าสิเป็นผู้ที่เพิ่น อ่ะ เนาะ หามีอันคุณหญิงคุณนายเพิ่นเบิ่งนะครับ เบิ่งคลิปไอทิพรนะครับ คลิปบ้านๆ หาเพิ่นพอมาเห็นเบิ่งก็ขอโทษขออภัยเด้อนะครับ บางผู้บางคนก็ใส่ซ้อนกลางเด้ ใส่ถ้วยใส่หยังนะครับ ผมว่าผมเป็นคนบ้านนอกอะพี่น้องครับ เป็นคนบ้านนอกบ้านนา บ่ได้ใส่สูทคือเขาพี่น้องครับ แม่นสมัยก่อนใส่สูทอยู่ สูทร้องเพลงสมัยก่อนพี่น้องครับ นี่ก็ใส่ใบมะกรูดลงไปหลายครับพี่น้องครับ ตัวนี้อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยว อู้ สารพัดสารเพ บางผู้บางคนกับ นี่ใบมะกรูดกับปลูกเองครับ เสียดาย ใส่มันหมดนี่ละ เนี่ย หอมละ เห็นไหมครับพี่น้องครับ บ่มักน้ำก็ใส่น้ำลงไปอีกนะ หรือว่าจะใส่น้ำแบบน้อยๆ ก็ได้ครับพี่น้องครับ ขออภัยเด้อ เห็นไหม นี่ ใส่น้ำจักหน่อยก็ได้พี่น้องครับ น้ำจักนิดหนึ่ง นี่ หาเขาราดเขา เนี่ย แกงคั่วไก่ ใส่บักเขือใหญ่ บักเขือกะหน่วยใหญ่โพดพะโล้ <laughs> พู้นน่ะ